โอ้โหนะครับไหนครับ สั่งมารถใหม่แล้วครับ นี่เลย
มีลูกค้ามาซื้อค่ะ
มีลูกค้ามาซื้อสั่งเพิ่มแล้วครับตอนนี้ครับ
ใครสั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มไปให้ย่า
ใช่แต่ว่ายังไม่หมดนะคะสั่งได้นะคะใน
ฝากไปให้ย่านะครับนี่
Line Official นะคะ
ฝากไปให้ย่า
ใน Line แอดนะคะ @bestloveofficial นะคะ ทุกคนสั่งได้นะคะ เราจะมาไลฟ์กับพ่ออาทิตย์หน้าเพราะพ่อบอกพ่อจะมา
นี่ เดี๋ยวผมมาไล่ขาย ซื้อหนึ่งแถมห้า
ไม่แถม
<laughs> นี่ครับเบสเล็บนะครับ
ไม่แถมค่ะ
นี่ฝากไปให้ย่านะครับ นี่ที่ขอนแก่นนะครับย่าโทรมาสั่งเพราะตอนนี้ย่าออกงานบ่อยนะครับ
อืม
นี่ โบ๊ทยิงประตูได้ไหมวันนี้ ยิงไม่ได้ มีเทคนิค ก่อนลงสนาม เบสเล็บช่วยคุณได้
ทาลิปเบสแล้วก็ไปลงสนาม
ไม่เกี่ยวเลยนี่
<laughs> ก็ทาลิปสติกมาเตะบอลไง
ตุ๊ดโอ้โห
<laughs> นี่อุดหนุนนะครับ ตอนนี้ สั่งส่งทันหรือเปล่าลูก
ทันส่งได้เลย
ส่งทัน
เอ้ย สั่งได้เลยค่ะ ส่งทุกวัน
ส่งทุกวันนะครับ ตอนนี้เบสส่งทุกวันนะครับ
แบบว่าถ้าเกิดคุณอยู่เชียงใหม่แล้วคุณสั่งคือพรุ่งนี้ถึงอ่ะ
อยู่เชียงใหม่
เดียว
สั่งปุ๊บพรุ่งนี้ถึงไม่ได้โม้
2 วันหน่อยได้ไหมล่ะ ขอรับ2 วันได้ไหมล่ะเชียงใหม่
แต่ถ้าคุณอยู่แถวดอนเมืองนะครับ สั่งปุ๊บ1 ชั่วโมงถึงเลย
โอ้โห
แป๊บเดียวบอกแล้ว
ไม่ได้โม้
คุณชายน้อย
เบสเลิฟ